ดูซุ
อ้าวคลิปนี้เรามาดูพ่อพลาย
โอ้
ยืนตะงานสงบเสงี่ยมต้อนรับแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่มาเยี่ยมนะครับ ให้กำลังใจพ่อพลายกันนะครับ
อืม
อืม ไม่ขยับเลยวันนี้
อืมเมื่อยยังเนาะพ่อพายหล่อจังเลย
ครับคุณยายครับเป็นอย่างไรบ้างพ่อพลายเรา
แม่แม่พูดไม่ได้จ้ะแม่ลิ้นแข็งแม่ผ่าสมองจ้ะแม่ผ่าสมองแม่ลิ้นแข็งก็จะ
อ๋อ
แกล่มแกล่มแต่แกรู้เรื่องอยู่พูดไม่ได้
ดีใจ รู้เรื่องมือแต่ว่าปาก
อ๋อ
อยากมาก็ดูฉันให้ดูใน
พูดไม่ได้จ้ะ
ยูทูบ ของพานาสตอรี่ดูทุกอย่างของจอนนี่อะไรที่หลายๆหลายๆยูทูบเนาะ
อืม
ครับ
ที่ที่เขามาอยู่กันนี่
อ๋อ
เออให้แกดูทุกวันแกก็เออดูในทีวี
จะ
ก็อยาก
ชอบ
บางที
มา
ชอบพ่อพลาย
ทีวีบางช่องก็ออกข่าวจ้ะ
ชอบชอบจ้างดีใจ
อืม
ชอบ
ก็ปลื้มใจจะร้องไห้เนี่ย
อืม
ชอบ
ประทับใจเห็นพ่อพลาย
ใช่จะปลื้มปลาบปลื้มใจนะจ้ะ
ประทับใจดูตั้งแต่เริ่มต้นที่คุณธนบดีเขาเขาเขาช่วยช่วยกันแชร์ที่เขามีเรื่อง
อืม
แรกๆนั่นนะ
บอกว่าชอบสีแดงก็ใส่สีแดงมา
<laughs> เออที่เขาบอกว่าท่านชอบสีแดงก็พาไปแต่
<laughs> ดูขนาดนั้นเลยจ้ะ
อ๋อเหรอฮะ
จ้า
เออใช่เนี่ยธงธงของพ่อพลายเป็นสีแดงนะเห็นไหมฮะ
จ้าท่านชอบสีแดงเขาบอกธงท่านจะเป็นสีแดงจะเอาไปเช็ดน้ำมันจะเป็นสีแดงหมด
ใช่ครับ ครับ
นี่แหละจะดูดูเหรียญก็เลยใส่สีแดงมันนี่
เออ
<laughs> วันอาทิตย์อ่ะ
เห็นว่าชอบสีแดงก็ใส่สีแดงมาจะได้ถูกใจเนาะพ่อพายเนาะ
เดินทางมาจากไหนครับ
โคราชจ้า
อยู่อำเภอโชคชัย
โคราชเลย อำเภอโชคชัย
ใช่จ้า
อืม
โอ้ยนั่นแหละโอ้ย
เมื่อวานนี้ตอนเช้าเห็นคุณลุงเห็นเอางาปัก
พอใจแล้ว
ตั้งตอนเช้าตั้งหลายรอบเนาะ
อ๋อใช่ครับ ตอนเช้าจะ
พระนาตลอดฉันดูอยู่
อ่า
เอางา
พ่อพลายจะชอบเอางาปักดิน
งาปักดินไว้นี่ตั้งหลายรอบเนาะ
บางครั้งนะ หลายรอบเลยแทงตุ๊กตุ๊กตุ๊กเพราะว่า
ฉันดูช่องฉันดูช่องของแกนี่แหละ
ใช่ครับ
จ้ะ
ก็จะถ่ายทุกเช้า
จ้ะ
อา
อืมเห็นไหม
เพราะว่าน่าจะน่าจะเครียดแล้วก็ปวดนะ
ใช่
ก็เลยช่วงเนี้ย ลง ลงลึง มันน่ะลงลึงแล้วก็ลงอันตะโกดมีลงหนัก
ที่ว่าวาสนาที่โดนทำร้ายที่ว่าเอ่อตายเก้าปีนะที่ว่าอายุเก้าปีเนาะ
ครับ
น่าก็สงสารดูแล้วก็โอ้ยดูก็ร้องไห้ <laughs> สงสารช้าง
อืม
คนมาทำร้ายเนาะ
ครับผม
อ๋อเขาคงกินมากเนาะ
โอ้ นั่นเห็นไหมเออ
กินเยอะ
อืม
ครับ ก็จากใจของ แม่แม่ เอฟ ซี ที่รักพ่อพลายเอกชัยนะ ที่มาติดตาม พ่อพลายเอกชัยนะครับ ก็ หลายคนก็พูดออกมาจากความรู้สึกนะครับ ที่ได้เห็นที่ได้ดู วันนี้เดินทางมาให้กำลังใจพ่อพลายเอกชัยนะครับ ก็ฝากสินค้าครับ ไม่ว่าจะเป็นปลั๊กไฟนะครับ ของที่ระลึกต่างๆ เสื้อผ้าเสื้อ นะครับที่ใส่นะครับ เป็นของที่ระลึกจากทาง บริษัทช้างทองคำนะครับ แล้วก็ นะฮะ วันนี้มาบอกกล่าวนะครับการสร้างโรงเรือนนะครับของพ่อพลายที่กำลังก่อสร้างที่กำลังดำเนินการอยู่แม้กระทั่งพื้นดินต่างๆแถวนี้นะครับก็จะเป็นการปรับปรุงพื้นที่ต่างๆ ให้เกิดความสวยงามนะครับยังไงก็ นะฝาก ทุกท่านนะครับที่รักพ่อพลายเอกชัยเดินทางมา ก็เรียนเชิญนะปัจจุปัจจัย นะครับในการร่วมสร้างนะครับโรงเรียนแห่งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีตามกำลังศรัทธาตามกำลังของท่านนะครับที่มีอยู่เนาะ กับสินค้าต่างๆด้วยนะครับ นะฮะผู้คนที่มา ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะที่แวะเข้ามาแล้วยังช่วยอุดหนุนสินค้านะครับของทาง ศูนย์ช้างทองคำไม่ว่าจะเป็นกรอบรูปของพ่อพลายนะครับหรือว่าปลั๊กไฟ นะของคุณกุ้งนะครับ แล้วก็เสื้อนะครับ นะฮะเสื้อที่เป็นของที่ระลึกนะครับ ต่างๆนะครับ ก็ขอขอบพระคุณไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลต่างๆนะครับ นะ ก็ ช่วยสนับสนุนนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับเพราะว่ารายได้ทั้งหมดนะก็ เอามาใช้จ่ายในกับทางศูนย์นะครับ นะค่า ใช้จ่ายต่างๆเนาะ อ่ะผู้คนก็ เดินทางหลั่งไหลมาเรื่อยๆวันนี้วันอาทิตย์ที่สิบกันยายนสองห้าหกหกนะครับ
สวัสดีค่ะยูทูบเบอร์
คุณยายเป็นอย่างไรสินค้าตอนนี้
เหลือแค่นี้นะคะ
ฮะ จริงเหรอ
จ้า
คุณยายจะได้รำแล้วทีนี้ ตามสัญญาแล้วเนี่ย รำห้านาทีนะ จะรวมทีมแม่ค้ารำเลยไหมเนี่ย <laughs> เอาเอาบ่ายๆนะบ่ายๆสักบ่ายสี่โมงแล้วกันสามโมงแล้วกันเอาแล้วครับเราจะได้เห็น คุณยายบุญยังกับคุณยายบุญยืนแล้วก็ทีมงานแม่ค้าที่นี่จะรำแล้วนะฮะโอ้ฮะเอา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  นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านหน้าครับ เป็นอย่างไรบ้างทางนี้
ขายดี
ขายเพียงแค่สองถุงเนื้อ
อ้าวทางนู้นเขาหมดแล้วทำไมไม่ไปเติมทางนู้น
ไหน
นู่น
หมดยัง
เขาหมดแล้วเขาเรียกอยู่สองถุงเอง เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาหมดเขาจะรีบกลับเดี๋ยวให้คุณยายบุญยืนฟ้อนคนเดียวรำคนเดียววันนี้
ไปเลย
ขายที่เมื่อก่อนเธอที่ลำ
<laughs>
ไหนว่าใครที่ไม่เหมาพี่เห็นมา
เอาก็รอก่อนเนี่ย
นี่นี่ของแท้นี่ประจอมนี่
ประจำ
เอาปลาจอมก็มี
จากชาวบ้านอย่างนี้เลย
ทำเอง
โอ้ปลาจอมทำเองครับโอ้เห็นแล้วหอมห่วยๆเลยครับปลาจอม
ของนา จ้าข้าวโพด
นี่ฮะมีข้าวโพดต้มต้มมาใหม่ๆหักมาใหม่ๆ ของคุณยายนะปลูกเอง หรือว่า
ไปเอาซื้อเขา
อ๋อซื้อชาวบ้านที่เขาปลูกแถวๆนี้แหละนะครับเอามาขายเนาะ
อันนี้ที่นาปลูกไม่ได้ไม่เป็นที่ไร่
เออ อ๋อ
น้ำมันเยอะอืม
ครับผม คุณยาย อ่าปลูกข้าวที่ที่นานี่คือปลูกข้าว
จ้าปลูกข้าว
แบบดำหรือแบบหว่าน
หวาน
มีที่กี่ร้อยไร่ครับ
มีอยู่สามสิบไร่
โอ้สามสิบไร่นะครับ
จ้า
ก็เราทำเองเราไม่ให้เขาเช่าใช่ไหม
ไม่ได้ให้เช่าทำเอง
ทำเองเลย อืมหลังจากว่างทำนา
จ้า
เราก็มาขายของมาแล้วก็แก๊กนะสินค้าต่างๆพอเป็นรายได้เสริม
จ้า จ้า
ให้กับครอบครัว เออพาพาหลานมาบ่เนี่ยนี่หลานบ่เนี่ย
นี่หลาน
โอ้หลานของคุณยายบุญยืนนี่เอง
หลานมาขายหน่อไม้
อ๋อนี่ก็หลานบ่เนี่ย ฮะ โอ้โอ้คนนี้อ๋อ เอาแล้วแม่ไปไหนล่ะ
แม่ไปบ้าน
อ๋อเอาเอาน้องอยู่ ให้เรามาขาย
หาเงินค่าเทอมไปโรงเรียน
อ๋อ นี่ฮะ เอาเอาเพิ่งครึ่งวัน เวลาอีกเยอะ
จ้ะ
ตอนนี้เพิ่งเที่ยง เดี๋ยวรอสี่โมงเย็นหมดแน่นอน
จ้ะยังบอกว่าอย่าเพิ่งมาเลย
เอ้าฝนมาบ่เนี่ย เออเอา รอฝนครับตอนนี้ฮะลุ้นกันถ้าฝนตกก็ไม่แน่นะ <laughs> เอานี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดครับฝากสินค้านะครับ ของชุมชนของทางศูนย์เนาะศูนย์ช้างทองคำไม่ว่าจะเป็นของที่ระลึกต่างๆนะครับวัตถุมงคลเสื้อนะครับแล้วก็ ขอเชิญชวนนะครับร่วมสร้างโรงเรือนให้กับพ่อพลายเอกชัยแล้วก็ปรับปรุงพื้นที่ต่างๆในบริเวณที่นี่นะครับนะก็จะมีการ ดำเนินการหลายอย่างนะครับที่เกิดขึ้น นะสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะถ้าไม่มี แม่แม่ เอฟ ซี ของพ่อพลายร่วมสนับสนุนนะครับยังไงก็ปัจจุปัจจัยต่างๆร่วมสนับสนุนในการสร้างโรงเรียนครั้งนี้ได้นะครับ เอาขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับนี่คือบรรยากาศด้านหน้าเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่สวัสดีครับ